พาชมดอกกุหลาบสวยๆค่ะ ชั้นเยอะมาก สีโอรสนะคะ หอมมากเลย วันนี้สีชมพู ไม่ค่อยมีชั้นนะคะ นี่จ้ะ ยายปลูกไว้ใต้ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะเนี่ย ต้นแบล็คเบอร์รี่นี่ค่ะ ยอดแบล็คเบอร์รี่ กำลังงามเลยค่ะ ฝนเพิ่งหยุดค่ะ แต่คาดว่าวันนี้น่าจะตกเพิ่มอีก ยอดใหญ่มาก ยอดงามมาก แบล็คเบอร์รี่ ติดลูกแล้วนะคะ ยายห่อไว้ค่ะเนี่ย ติดลูกแล้ว พามาชม เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ห่อนะคะ เพิ่งจะ กลีบเพิ่งจะร่วงค่ะ แล้วก็บางช่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดลูกแล้ว เดี๋ยวอีกสัก2 วันแล้วก็เอาถุงมาห่อนะคะ ส่วนที่ห่อแล้วค่ะนี่ ห่อแล้ว นี่ <laughs> อันนี้ถุงมันเล็กไปค่ะ นี่ก็โผล่ออกมา เดี๋ยวเอากระดาษมาห่ออีกทีค่ะ นี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ ออกลูกให้กินปีที่2แล้วค่ะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นองุ่นนะคะ คุณยายห่อ นี่ ปลูกผสมผสานกันไปค่ะ นี่ ตรงนี้ยายเรียกซุ้มคอนเทนต์นะคะ ยายทำไว้นั่งกินข้าวกับหลานน้อยตอน หลังเลิกเรียนค่ะ แล้วก็ทำคอนเทนต์กันไปในตัวค่ะ นี่ตรงนี้ ที่คอนเทนต์หน้าฝนยายก็ยกโต๊ะเก็บ หน้าฝนยายยกโต๊ะเก็บนะคะ โต๊ะกับเก้าอี้ที่นั่งกินกับหลานน้อย ถ้าวันไหนมีแดดก็เอามาปูเสื่อตรงนี้เลยค่ะ สบายสบาย นี่ ปากก็หอมหอม เนี่ยสวนเล็กๆหลังบ้านก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ปลูก ผักกาดหอมนะคะ ตรงนี้ผักกาดหอมกำลังขึ้นค่ะ นี่ ผักกาดหอมกำลังขึ้นเลยกวางตุ้งค่ะ ตรงโน้นจะเป็นคะน้านะคะ แล้วก็ต้นบรอกโคลี่ค่ะกำลังขึ้นค่ะ นี่ ตรงโน้นก็เป็นร้านบวบ โน้นก็ กอไผ่กิมชุงสองกอค่ะ ออกหน่อให้กินทั้งปี หน้าฝนก็จะรกๆหน่อยค่ะ ต้องรอ หน้าหนาว มองไปตรงไหนก็สะอาดไปหมด หน้าฝนก็จะประมาณนี้ค่ะ หนูกระรอกเยอะก็ต้องล้อมตรงนี้ไว้ ไม่ให้หนูเข้าสวนนะคะ นี่ก็เป็นป่า ผักใบชะพู หรือว่าบ้านยายเอิ้นผักอีเลิศเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ กุหลาบสีชมพูต้นนี้ก็หอมมากค่ะ ใบมะกรูดปลูกไว้ทุกอย่างค่ะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อกิน ลีลาวดีนะคะ สายพันธุ์นี้หอมมากค่ะ ยิ่งตอนเย็นยิ่งหอมมากๆเลยค่ะ มานั่งทานข้าวกับหลานตอนเย็นๆนี่หอมมากเลยค่ะ เวลาเขาออกดอก คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ